เดี๋ยวทุกคนนี่ไม่ใช่คลิปโปรโมทนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเกมที่เราจะเล่นวันนี้ ไม่มีเสียงเลย เว็บ ดูซิว่าถ้าโหลดเกมไปแล้วมันจะตรงตามโฆษณาหรือเปล่า โอเค ตัดภาพตอนอยู่ในเกม โอเค ตรงตามโฆษณาจริงๆมีปุ่มให้กดข้ามแต่ผมไม่กด อะไรเมื่อกี้อะไรว่ายผ่านไป โอเค ได้เวลาตกปลาให้มันหมดโลกไปสักที โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ทำไมมันเยอะจังวะ มันผมจำได้ ผมเคยเล่นเกมนี้อยู่ครั้งหนึ่ง ผมรู้ว่าถ้าเราเก่ง เราสามารถตกปลาได้ด้วยยังไง เราจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ขอโทษทีแม่ผมดีใจได้ลดราคาพิเศษ แหมยิ้มแก้มปีเลย มีลูกทำมาหากินอยู่ โอเคได้เวลาตกปลาให้มันหมดโลกไว้สักที โอเคภารกิจเด็กจับ ก็คือจับไอ้ปลาโง่นี่นะ โอเค เราทำภารกิจสำเร็จ เอาอันนี้คือเอาไปทำเป็นเหยื่อ เพื่อ ทำเป็นเหยื่อเพื่อ ผมคิดว่าเราควรเก็บตังค์ซื้อคันเบ็ดกัน ไม่ใช่การซื้อสิมันเป็นการอัพ โอ้ยต้องคันเบ็ดระดับ3เฮ้ย อัพคันเบ็ดอีกขั้น เลย โอเคตกปลาต่อกันเลย ปลาสนุก โอ้ยไม่ให้คะแนนเว้ย เกมนี้มีอะไรบ้างแล้วนะมีปลาวาฬตัวนี้ มี มีร้านค้าและประชาชน ขายให้หมด ขาย โอเคแล้วก็อัพคันเบ็ด โอเคตัดภาพไปสัก ช่วงระยะหนึ่งก่อนแล้วกัน เย้ในที่สุดทุกคน ตอนนี้เราได้ปลายักษ์ ราคา 3,000 พระเจ้า ช่วย เราไม่คิดเก็บไว้หรอก ขาย เราจะขาย ผมทับไปรวดเดียว โอเค โอเคภารกิจของเราคือจับปลาดิ โดรา โอเค หาอยู่ ต่อที่กับระดับสอง จะวิ่งสวาปามกัน เอ้า มันส่งรังสีอีใส่ รังสีอีทำให้มันเป็นผี โอ้ย เราจะใช้อันนี้ แล้วผมก็จะตามหาฉลามพระอาทิตย์เพื่อที่จะทำการจับมันเพื่อสำเร็จ quest สำเร็จ quest เมื่อกี้ปลาธงใช่ไหม ปลาธงมันจ้องจะเล่นคันเบ็ดผมแล้ว มันจ้อง ฉลามกับปลาเบ็ด ปลาหัวแหลมเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย แล้วฉลามพระอาทิตย์หายไปไหน อย่าบอกนะว่ามันตัวเดียวบนโลก มันหายไปไหน มันหายไปไหน เอ้ย เอ้ย ลมหายใจ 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 ลมหายใจออก เอ็งยังไม่เห็นอีกเหรอ เหยื่ออยู่ใกล้ขนาดนั้น น้ำก็ไม่ได้ข้นเหมือนคลองแสนแสบ ไป โอเค ผมต้องตกไปเรื่อยๆ แล้วรอมันหันหน้า เออ มาคุ เฮ้ย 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 มันกำลังว่ายมา มันกำลังว่ายมา ว้าย เหยื่อแทงมากนะไอ้ปลาธง เอ็งรู้ไหม ซื้อมาม่ากินได้เป็นปี 2,000 กว่าบาท ซื้อมาม่ากินได้เป็นชาติ โอ้ ที่นอนเปียก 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 โอเค เราเอารังสี X รังสี X สไลด์คอย ฉลาม เดี๋ยวอัพคันเบ็ดเยอะๆ ก่อน แล้วจะตกเองมันงานอดิเรกเลย โอเค ผมได้เพนกวิน เอายัดเข้าสวนสัตว์ ยัดเข้าสวนสัตว์ โอเค เรามีสวนซาฟารี เฮ้ย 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 ป้า ป้า พีท อย่าเพิ่งไป รอก่อนแป๊บนึงได้ โอเค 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 เหยื่อ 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 เปิดรังสี เปิดรังสี โอเค รีบตกเจ้านั่น เควสนี้จะได้จบ เควสผ่านไป 6 นาทีแล้วยังตกไม่ได้ ปลา ปลา Yes Yes วู้ เอาจริงๆ อะ ให้ตกฉลามเนี่ยนะ เพื่อนจะบอกเองนะ สายเบ็ดสั้นๆ นั่น ตกฉลามไม่ได้ ฉลามน้ำหนักเป็นตัน ความจริงก็อาจไม่เป็นตัน อาจแค่ประมาณ 200-300 โล แต่สายขาดแน่นอน โอเค แล้วก็อัพคันเบ็ด แล้วก็อัพคันเบ็ด ตัดภาพตอนที่อัพคันเบ็ดพอที่จะตกฉลาม แล้วผมจะพยายาม ตกฉลามให้คนดู ตัดภาพงัว โอเค มีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคนดูคือ ผมเปิดเทอมแล้ว และงั้นช่วงนี้คลิปอาจจะลงสายหน่อย แค่ไม่ได้บอก แต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะสู้กับไอ้ฉลามได้แล้ว เพนกวิน เพนกวิน โอเค เราต้องเริ่มจากเหยื่อตัวเล็กๆ แล้วผมลืมเอาเรดาร์ออก ผมคิดว่าผมต้องเก็บเหยื่อสีเขียวมา แล้วก็ตกปลาเพื่อที่จะฟ้าแล้วก็ตกฉลาม แต่อย่างแรกคือเราต้องหลบไอ้นี่ แล้วพอเราหลบไอ้นี่ แล้วก็มันก็เตี้ย พอมันเตี้ย มันก็ตกปลาบ่ได้ ไอ้กระทง ญาติพี่น้องเองยังไม่หลาบอีกเหรอ ปลาปักเป้าเมื่อกี้สิวะ มากิน ชิต ผมต้องถอยมาหลังหน่อย เหลื่อมล้ำทางสปีชีส์ โอเค แล้วก็ไปตกตรงนั้น เพราะตรงนั้นน่าจะชุมนุม ความเหลื่อมล้ำทางสปีชีส์นะ เราพร้อมตกไอ้หลามได้แล้ว ยกเว้นจะมีอะไรบางอย่างมาขัด เช่นปลาทง รอจังหวะ รอจังหวะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว รอ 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 โอ้ย ปลาทงนี่แหม บักจักลา ที่ผมแหลงใต้แบบนี้ ผมไม่ใช่คนอีสานนะ ที่ผมแหลงอีสานแบบนี้ ผมไม่ใช่คนอีส โอ้ย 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 แบบ yes ไอ้ฉลาม ตายซะ โอเค ผมจะเอาฉลามนี่แล่ส่วนมันช้าๆ แล้วขายหูมันตอนที่มันยังมีชีวิต ให้มันดูหูที่ขาดของมัน แล้วดูคนกินหูมันยังอร่อยอร่อย ทำไมมันเถื่อนจังวะ เออ ก็ไม่มีอะไร ไม่มี คันเบ็ดสายคันเบ็ดยาวขึ้น โอเค ไอ้ปลาตรงนี้ง่าย ความเหลื่อมล้ำดังที่ เพราะฉะนั้น ทุกคนแป๊บนึงนะ โอเค ทุกคนกลับมาแล้ว ได้เวลาตกปลาธงตามแล้ว เมื่อกี้พ่นขี้ไอ้เจ้าฉลามไปแล้ว ได้เวลาฆ่าตกเองบ้าง ง่ายกว่าฉลามเยอะไอ้ตัวเนี้ย โอเค แล้วก็เอาเงินที่ได้ ซื้อเหยื่ออีก ซื้อเหยื่ออีก นี่ ใส่นี่ แล้วกดเหยื่ออีกรอบหนึ่ง รอบนี้ไอ้ตกฉลามก็บิน โอเค ได้เวลาละ ฉลามก็บิน ฉลามก็บิน ไม่ใช่ฉลามดาว ผมกลัวฉลามดาวมันจะกินนี่แม่ ออกไปให้ชัด โอ้ย โอเค ได้ฉลามคุ้มไหม ขาย เอามัน ขาย ขาย แล้วก็เอาตังค์ที่ได้ ซื้อเหยื่ออีกรอบหนึ่ง เหยื่ออีกรอบหนึ่ง นี่อีกรอบหนึ่ง จีเนียสเห็นไหม จีเนียส ฉลาด โอเค ขายฉลามนี่ ขาย อีกรอบหนึ่ง พลังงานหมุนเวีย โอเค ได้เพนกวินมาแล้ว เก็บไว้ก่อน โอเค ไป ขาย แล้วเอาเพนกวินใส่ เพราะเพนกวินน่ารักกว่า ตัวนี้ไม่ทำกำไร แต่ตัวนี้ได้ทำความน่ารัก ผมจะเอาตัวนี้แหละ โอเค ขาย แล้วก็ซื้อเป็นพลังงานหมุนเวียน ซื้อหนึ่ง แล้วก็ซื้ออีกหนึ่ง ซื้อหนึ่งแต่แถม2 ล้าน ซื้อ ขาย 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 แล้วก็ทำเป็นพลังงานหมุนเวียน ซื้อแล้วก็ซื้อ ซื้อ โอเค ผมไม่รู้ว่าอีกกี่ชาติเราจะได้ฉลามกอบบิน แต่ทุกคนดูการหมุนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าของผมอีก โอเค ฉลามพระอาทิตย์ ขอเนื้อเองเอาไปขายเป็นฉลามพระอาทิตย์อัดกระป๋องหน่อย คนผมเป็นเจ้าโลก ผมจะเอา ผมจะไปแย่งฉลามผิดเขาอยากเป็นเจ้าโลกอยู่แล้วผม โอ้เฮ้ ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจล่มล่มนะ ไอ้วาน ใจเย็นนะ ใจเย็นเย็นเด้อเย็นเด้อเย็นไว้เด้อเย็นเด้อเย็น เย็นไว้ก่อนเย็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 นใจเย็น ไว้ ก่อน โอเค ผมคิดว่าผมต้องถอยหลัง แล้วก็เคลี้ยงคันเบ็ด ใช้โค้ชควิสคำสั่งซื้อ โค้ชควิสไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคงานหมุนเวียนซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก หมุนเวียนซ้ำแล้วซ้ำชาติ โอเค ได้เวลาพลังงานหมุนเวียนกันแล้วจ้า ไอ้ปลาเก๋า นี่ปลาเก๋า มานี่ ปะ ผมนึกว่ามันเป็นปลาระดับ3ดาว สุดท้ายก็แค่2เจ้า โอเค โอเค เว็บ ปลาสามดาวไม่เหลือแล้วครับผม ชีวิตหมุนเวียนซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วใครมันเอาเลข ใครมันแจ้งตำรวจโกงสกุลเงินผมวันนี้ เนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ย 191 เนี่ย ใคร เรือ นักตกปลาเริ่มต้น นักตกปลาสมัครเล่น นักตกปลามืออาชีพ นักตกปลาในตำนาน พระเจ้าช่วย งั้น EP 1 ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะตอนนี้ดึกแล้ว คลิปยังไม่ได้ลง บ๊ายบาย